กลับมาพบกับไฝว้คับนะฮะ อี พี พิเศษตอนนี้ฮะอยู่บนรถตู้ฮะก็วันนี้จะมารีวิว เคยได้ยินเขาว่าปลิงเกาะให้เอาบุหรี่จี้หรือเอาไฟลนนะฮะดูว่าวันนี้จะเอาออกไหมเพราะตอนนี้ผมโดนปลิงเกาะอยู่ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับบนรถนะฮะ กำลังลงเขา ปลิงเกาะอยู่ตรงง่ามตีนฮะเดี๋ยวเข้ามาดู เห็นไหมเกาะอยู่ ตรงง่ามนิ้วก้อยนี่ฮะ เดี๋ยวจะลองไฟลนดูฮะ อันนี้ฮะจะลองลนดูฮะ
เอาซิโป้ไหมหรูๆหน่อย
โอ้โห เริ่มร้อนแล้วตอนนี้
ปิง
ตีนกูเนี่ย
<laughs>
นิ่งๆหน่อยนะนิ่งๆนะนะโมงนะโมง
ร้อนยัง
นิ่งๆอ่ะร้อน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  โอ้โห
เฮ้ยนี่มันปิงหรือทาก
ทากปะ
ตัวเป็นงองอปะ
ทากเขาเลิกเขาเลิกทากไปนานแล้วไหมเหรอ
นั่นทากนั่นทาก
อ๋อทากทากโทษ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 
อ๋อถ้ากลมมามาห้า
ไม่ใช่กรมท่างั้น
แม่งเลือดน่าจะหมดตัวก่อนตอนนี้
เลือดจะหมดตีนเลย
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไฝว้คับใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
เราต้องทำการทดลองครับ
อ่าอ่าถ้าเอา
อ่า
พิมเสน
เนี่ยพิมเสนเนี่ยต้องไปแลกกับเกลือ
พิมเสน เอาพิมเสนหยอดลงไปในทากอ่าทาก
พี่เดฟ เริ่มมีกลิ่นเน่าแล้วนะ
กลิ่นทากฮะ
ตีนตีน
อ่า
เอ้ย
เฮ้ยขยับขยับ
เฮ้ยหลุด
เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เอ้ย
หลุดว่ะ
หลุดจริงด้วยฮะโอ้โห
โอ้
เฮ้ยหลุดว่ะ
หลุดนะหลุดนะหลุดเลยฮะ
แสบครับแสบ
โอ้
เฮ้ยหลุดเลยแต่มันอ้วน
หลุดหลุดเลย
แล้วมันปล่อยเลยใช่ไหม
ปล่อยเลยปล่อย ยังไม่ขยับเลย ครับอันนี้ก็คือไฝว้คับนะฮะก็ใครโดนทากหรือปลิงเกาะก็นี่ฮะยี่ห้ออะไรฮะ เจวิวหยอดได้เลยฮะก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ